วัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลัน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 ลาโอลันลาลัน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 ลา สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องครูตันนะคะ สัปดาห์นี้ครูตันจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ สัตว์โลกน่ารักนะคะครูจะให้เด็กๆมารู้จักกับสัตว์น่ารักนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไหนเด็กๆบอกครูสิคะมีอะไรบ้างคะ หนึ่งเลยช้างนะคะ ช้างแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆมีสุนัขสองมีสุนัขเก่งมากเลยค่ะ สุนัขแล้วอะไรอีกคะ ลิงนะคะ มีลิง มีลิงแล้วมีอะไรอีกลูก มีแมวใช่ไหมคะ แมวแล้วก็วัว วัวแล้วอะไรอีกคะ มีหมู มีหมูแล้วมีอะไรเอ่ยมีเยอะแยะเลยสัตว์บกมีมีเยอะมากมีอะไรอีกคะ มีไก่นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยทำเสียงร้องของสัตว์ เด็กๆร้องเสียงสัตว์อะไรเป็นบ้างคะไหนบอกครูเลยค่ะเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันเลยนะคะเสียงสัตว์อ้าวช้างร้องยังไงลูกเสียงช้างช้างร้องยังไงคะ เอาร้องตามครูเลยค่ะ เสียงช้างแล้วเสียงสุนัขสุนัขร้องยังไงคะเด็กๆเอาร้องตามครูเลยค่ะ มากเลยค่ะเด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะเอาลิงร้องยังไงคะเด็กๆลิงร้อง ลิง แล้วแมวร้องยังไงคะเด็กๆ เสียงแมวนะคะ ต่อไปวัวร้องยังไงคะเด็กๆไหนลองบอกครูสิลูก วัวไปแล้วต่อไปเสียงหมูหมูร้องยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเอาเสียงสุดท้าย เสียงไก่ร้องยังไงไก่บ้านหนูร้องยังไงคะ เห็นไหมคะ เสียงร้องของแต่ละชนิดเนี่ยเหมือนกันไหมคะเด็กๆ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆหัด ร้องเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ ว่าเด็กๆทำเสียงเลียนแบบสัตว์อะไรได้บ้าง คนละหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกมเลยนะคะ เกมแสนสนุกนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆมาทายเลย ข้อที่หนึ่งนะคะคุณครูจะทายเด็กๆว่า อันไหนคือภาพสัตว์บก ที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ว่าภาพไหนคือภาพสัตว์บก มีแมว มีปลา มีหอย ไหนเด็กๆบอกครูสิคะไหนภาพสัตว์บกคะลูก เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แมวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตอบถูกทุกคนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองเรามาทายกันอีกนะคะ ภาพไหน ที่ไม่ใช่สัตว์บก ภาพไหนคะที่ไม่ใช่สัตว์บกนะคะ มีวัว หมู และก็ฉลามค่ะ ภาพไหนที่ไม่ใช่สัตว์บกคะ ปลาฉลามนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม เยี่ยม เก่งมากเลยค่ะ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ หนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทำหน้านี้เลย สัปดาห์นี้ครูตันก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ